เห็นแล้วต้องกรี๊ดนะคะ หอมกลิ่นความปังจริงๆเลยค่ะ กับสาวๆ Blackpink นะคะ ที่มาในคอนเซปต์ใหม่ค่ะ เรียกว่านะคะ เกินคาดหมายไปมากเลยจริงๆเลยนะคะ เห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ นี่คือทีเซอร์โปสเตอร์ตัวใหม่นะคะ ของสาวๆ Blackpink ค่ะ ที่มาในคอนเซปต์นะคะ ดินน้ำลมไฟค่ะ โอ้โห เป็นยังไงล่ะ เห็นแล้วอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็อันนี้ค่ะเป็นภาพล่าสุดนะคะ ที่ทาง Blackpink Official ค่ะ ปล่อยออกมานะคะ ต้องบอกว่าสมการรอคอยมากๆค่ะ แล้วก็สมกับเป็นวงนะคะ แฟชั่นไอคอนมากๆเลยค่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> กับเจนนี่นะคะ กับชุดเกล็ดงูของเธอนะคะ หรือว่าจะเป็นลิซ่านะคะ ที่มาในลุคของผมสีแดงร้อนแรงขนาดนี้นะคะ และถ้าใครหลายคนนะคะ เคยคิดเอาไว้จะออกแนวคิ้วๆนะคะ หรือว่าแนวทะเลทะเล โอ้ อันนั้นก็อาจจะต้องลืมกันไปได้เลยนะคะ มาแบบสับขาหลอกมากๆเลยนะคะ กับลุคใหม่ของพวกเธอนะคะ โดยนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะ ลิซ่ามาในลุคผมสีแดงนะคะ พี่ซูก็มาในลุคของผมสีดำนะคะ แล้วก็เจนนี่นะคะ เป็นบลอนด์ไฮไลท์นะคะ แล้วก็โรเซ่กับ blue highlight ค่ะ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ เท่าที่เคยเห็นใน IG Story นะคะ เหมือนกับโรเซ่ก็เคยมา spoil ด้วยนะคะ ที่มีรูปว่าวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะคะ คำว่า blackpink แล้วก็ชื่อของสาวๆ blackpink ค่ะ กำลังขึ้นเทรนด์ใน Twitter อีกด้วยนะคะ โอ้โห ก็เหล่าบรรดา Blink ค่ะ ตอนนี้ตื่นเต้นน่าดูเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่คุณนะคะ เห็น โปสเตอร์นะคะ ทีเซอร์ของสาวๆ blackpink แล้วเป็นไงล่ะ รู้สึกยังไงนะคะ ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นนะ อยากจะกรี๊ด <laughs> กรี๊ดไปหลายรอบแล้วแหละนะ อ่ะ ก็เป็นอัปเดตล่าสุดค่ะ เอามาให้ดูนะคะ ทาง Blackpink Official ค่ะ เขาปล่อยออกมาให้เห็นนะคะ ก็เลยเอามาฝากค่ะ <laughs> มาพูดคุยกันนะ รู้สึกยังไงนะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า